เหมียวแมวเหมียวเด็กน้อยเด็กใหญ่เด็กวัดโป่งชัย เช้าวันนี้ มีใครมา นี่น้องอะไรสมบูรณ์ สมบูรณ์น้อง <laughs> สมบูรณ์น้อง ทองเล็กทองเล็กเทาใหญ่ ส้มขาว น้องทอง ทองอะไรนี่ลูกทองเข้ม ทองเข้ม โชคทวีทรัพย์ จามจุลีบุญส่งบุญสม บุญสม น้องเงินขาวดำขาวเล็กดำขาวใหญ่ บุญทอง บุญทองกับน้องส้มขาว ครับวันนี้เมียวเหมียว เรารับหลวงปู่กันวันนี้มัน วันดีลูกเนาะ วันดีวันพระวันเปตพี ทางภาคเหนือเรียกว่าวันเปตพีคือวันทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ ล่วงลับไปแล้ว อุทิศส่วนกุศลไปหาบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะ ที่ ล่วงลับไปแล้ว <laughs> เรียกว่าทางเหนือเรียกว่าบุญบุญงานบุญเปตพีนะครับ ก็ขอนำ ภาพบรรยากาศน้องๆเหมียว น้องๆไก่เด็กวัดพงชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน สำหรับเรื่องงานบุญเปตพีนั้นให้ทุกคนทุกท่านไป ค้นดูใน ใน Google นะ งานบุญเปตพีทางภาคเหนือเขาจะมีข้อมูล อธิบายไว้ในนั้นนะว่า เป็น อะไรยังไงนะครับสำหรับ คลิปของหลวงปู่ก็จะดูเกี่ยวกับน้องๆเหมียวน้องๆแมวน้องไก่ และอาจจะเท้าความถึง งานบุญ บ้างแต่ไม่ละเอียดเนาะก็ขอขอให้เข้าไปดูในนั้นนะครับงานบุญเปตพีนะครับ ดูเด็กๆเล่นกันตรงนี้เด็กๆเล่นกันน้องอะไรน้องทองกับ ทองทองเข้มกับน้องทอง ทองเข้มทองเข้มก็จะมีสีทองแต่ว่ามีสีขาวอยู่ด้วยเนาะ ทองเข้ม เล่นกันตรงนี้ เล่นกันเล่นกันสุขสันต์สบายใจ <laughs> เด็กเขาเล่นกันมีความ ความรักความสามัคคีกันเนาะ นี่เขาเป็นพี่น้องกันมาด้วยกันสี่สหาย สี่สหายคือน้องทองทองเข้มทองอ่อนแล้วก็เทา เทาเล็กอยู่ด้วยกัน อ่ามาอีกหนึ่งแล้วหนึ่งใครเอ่ยน้องอะไรลูกสามสี สามสีใหญ่ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าไป ไปรับวัคซีนพร้อมกันเนาะ สามสีใหญ่เทาขาวเล็กเทาขาวใหญ่ แล้วก็น้อง น้องเทาเทาขาวสี่สหาย สี่สหายเดี๋ยว สัปดาห์หน้าไปรับวัคซีนนะรับวัคซีนนะวัคซีนรวม ด้านนี้เท้าขาวเท้าขาวไม่ใช่ไม่ใช่นะเท่านั้นต้องมีน้องนี้ด้วย น้องส้มทองด้วยส้มทองก็ยังไม่ได้รับวัคซีนนะ ส้มทองเท้าขาว ส้มทองเท้าขาวดำขาวเล็กดำขาวใหญ่ แล้วก็น้อง สามสีใหญ่นะ ชุดนี้เขายังไม่ได้รับวัคซีนนะ ช่วงนั้นจะไปรับแล้วแต่เขาอายุยังน้อยแล้วก็เจ็บป่วยกัน ส้มทองก็แข็งแรงแล้วส้มทองสามสหายนี่สามสหายทั้งหมด ก็เป็นห้าห้าสหายเนาะ ส้มทอง สามสีใหญ่ เทาเทาขาวดำขาวเล็กและดำขาวใหญ่ อ่าใครมาเอก <laughs> ศรีสุดา ศรีสุดา จะเอน้องอะไรลูกน้องอะไรน้อง มณีทรัพย์ ใช่ไหมลูกมณีทรัพย์ มาด้านนี้ <laughs> ด้านนี้น้องอะไรลูกนะน้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้มแข็งแรงดีแล้วแข็งแรงดีแล้วแต่เจ็บ เจ็บแผลนะคันแผลแผลยังไม่หายดี ใส่ยาทุกวันใส่ยาทุกวัน จะเปิดแสงดูหน่อยสิ เปิดแสงดูหน่อยสิว้า แสงจะมืดแสงจะมืด เปิดแสงแฟลชหน่อยแสงแฟลชส่องดูหน้าเนาะน้องส้มลิ้มหน่อยค่ะส้มลิ้ม ส้มลิ้ม แต่งเนื้อแต่งตัว ครับ <laughs> ส้มลิ้มส้มลิ้ม น้องส้มลิ้มน้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้มแต่งเนื้อแต่งตัวแผลยังไม่หายดีนะ ไม่ได้ยังไม่หายต้องใส่ยาอยู่ สักระยะหนึ่งนะน้องส้มลิ้มเนาะ น้องส้มลิ้มจ้าส้มลิ้ม ดูหน้าหน่อยดิ ส้มลิ้มอยู่ในกรง นี่น้องอะไรน้องอะไร น้องเท้าเล็ก เท้าเล็กค่ะ เท้าเล็กเป็นผู้หญิงเท้าใหญ่เป็นผู้ชายเนาะ เท้าเล็ก อ้าวใครอยู่บนหลังคา ใครอยู่บนหลังคานะฮะ แม่ปานีจ้าปานีอยู่บนหลังคา ปานีอยู่บนหลังคา ไม่ยอมลงมาเล่นกับเด็กๆเลย น้องทองอ่อน ทองอ่อนไม่ใช่ทองอ่อน <laughs> ส้มส้มขาวส้มขาวอ้อนอะไรหลวงปู่อ้อนอะไรหลวงปู่ ส้มขาวอ้อนอะไร <laughs> ส้มขาวอ้อนหลวงปู่เลยส้มขาว ส้มขาวซับทวี ซับทวีก็มาซับทวีเล่นกับส้มขาวอ้าชนกันชนกัน ซับทวีเล่นส้มขาว น้องอะไรลูกบุญทวีชัย นะบุญทวีชัย บุญทวีชัยอยู่ตรงนี้ครับ ดำเล็กตาหวาน ดำเล็กตาหวานเจ้า อ่ะน้องเล็ก น้องเล็กน้องน้อยอยู่ในกรง น้องเล็กน้องน้อยอยู่ในกรงมองอยู่ในมุ้ง <laughs> อยู่ในมุ้งมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นแข็งแรงดีลูกนะแข็งแรงดีเปิดแฟลชดิ เปิดแฟลชอ้าเปิดแฟลชก็ยิ่งเพิ่งมองไม่เห็นใจเลย อ่าเปิดประตูเปิดมุ้งหน่อย <laughs> เปิดมุ้งหน่อยเด็กน้อยเด็กน้อยเปิดมุ้งหน่อยแข็งแรงแข็งแรงนะ แข็งแรงดีลูกนะโอ้เปิด นะครับ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปช่วงนี้มีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ เจ้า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  จะพบกันใหม่นะเจ้า